สวัสดีครับ สายสี่ไฮโลไฮเทค วันนี้ผมจะมารีวิวแทงไฮโลยังไงให้ได้ตังค์ ขออนุญาตโดยที่เปิดแรกนะครับ
อ่าเจ้ามือเขย่านะฮะ
อ่าขอเทียนหน่อยนะครับ อ่าดูดูดูเจ้ามือดูดีๆนะ อ้าว เต็งโหโต๊ะหกสูงอ้าวใครเต็งเหี่ยวปากปากอ้าวเปิดนี้ผมจะเหมามาโต๊ะสี่ห้าสองเต็งห้านะครับ
โอเคอ้าวเปิดนะฮะ เจ้ามือว่าไง
โอ้โห
โอ้
ถูกเต็มๆเลยเว้ย
นะฮะอ่า
สำหรับใครอยากรู้วิธีการเล่นนะครับ ตัวนี้
อ่า
มีชื่อว่าเข็มเสียบไมโลครับ
อ่า
ตัวใหม่ล่าสุด
นะครับ
นี่ตัวเล็กๆใช้จอยโฟนสี่นะครับ
นะครับผม นะครับวิธีการเล่นคือนะฮะเดี๋ยวลองเสียบให้ดูนะครับช้าๆชัดๆอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงรูปร่างหน้าตาเวลาเสียบเข้าไปอ่า เดี๋ยวเอาฝาลงมา อ่า ลอง
อ้าว
จิ้มเข็มไปที่มือนะครับผม
นี่นะครับเวลาเวลาใส่นะครับใส่อย่างนี้ครับอ้าว นี่นะครับเวลาจิ้มเราก็จิ้มอย่างนี้นะครับนี่เอียงไปทางข้างเสียบไปทางข้างนะครับค่อยๆเสียบนะครับเดี๋ยวมันจะดัง อ้าว
ตอนนี้ นะครับ หกห้าสองนะครับผมนะฮะชัดเจนนะครับ
หกห้าสาม
นะฮะ หกห้าสองนะครับผม
อ่า
ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเค นะชัดเจนนะครับผมสำหรับสายสี่ไฮโลไฮเทคไม่มีคำว่าเสียนะฮะ แล้ว สำหรับ ใครเอาไปเล่นแล้วไม่เป็นทำไงครับช่าง
สำหรับใครที่เอาไปเล่นนะครับ ถ้าเล่นไม่เป็น ทางทีมงานจะส่งคลิปวิดีโอไปให้ดูนะครับ ไม่ว่าการเช็คหน้าเสื่อการเล่น มีมืออาชีพสอนให้เต็มที่ครับไม่ต้องกลัว ได้อุปกรณ์ไปแล้วเล่นไม่เป็น ช่าง ไฮโลสายสี่รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ